ชาวโทมัสก้องขอเสียงหน่อยครับ
ขอพูด
เอาบ้างเอาบ้างเอาบ้าง
ขอเอาบ้างได้ไหมอยากพูดบ้างแบบดูคอนเสิร์ตมา
ก็เอาบ้างเอาบ้าง
ชาวก้องโทมัสขอเสียงหน่อยครับ
นะครับผมกี
Yeah. Yeah.
่หมื่นนะที่สำคัญผมแอบเห็นนะครับผมในPilot Series
อ่า
อ่า
นะครับผม ที่แอบดูมานะครับผมอยากเห็นนะเพราะว่ามีผลงานให้เราได้ชมแบบนี้ก็อยากจะรู้ว่านะครับผมMagic Love Series พ่อมดลุ้นรัก
อ่าครับผม
สามารถ spoil ให้พวกเรารู้ได้ไหมยังไ
โอ้
อืม
ง
อ่า
นิดหนึ่งแล้วกันครับคือ
ยังไงครับคุณ
Pilot Magic Lover นั้น
ครับผม
มียอดวิวถึง 3M แล
เย้
ว
้
วันนี้ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆเลยนะครับที่
ขอบคุณนะครับ
รอคอยแล้วก็คอยเอ็นดู น้องพ่อมดแล้วก็คนธรรมดาแบบผมครับ
เหรอ อันนี้แอบ spoil มีน้องพ่อมดแล้วก็คนธรรมดา
ใช่แล้ว
คนธรรมดาที่รักเธอ
เป็นคนธรรมดาไม่เลิศเลย อาจจะเป็น
จริงเหรอปล่อยเราอาจจะไม่หลุดเลย
นี่คือ
อยากให้เขาหลุดมากกว่านี้
ชื่อเพลงเหรอ
มีอะไรหลุดมากกว่านี้อีกไหม
หลุดอะไรมากกว่านี้เหรอครับ ถ้าเกิดว่าหลุดมากกว่านี้
สำหรับซีรีส์ ใช่
ผม thomaskong อาจจะเข้าห้องน้ำได้ครับ
อ๋อ
อ่ะโอเคอยากชมอยากชมแค่เห็นชื่อแค่เห็น
ครับ
pilot แล้วแค่เห็นชื่อเรื่องแล้วแค่เห็นแบบนิดหน่อยแล้วผมรู้สึกว่าน่าสนใจน่าติดตามพวกเราแก๊งตาดำแน่นอนครับ
ครับ ใช่แล้วครับผม ฮะตาดำคืออะไรอ๋อ
ดูกันดึกๆยาวๆดูอยู่นั่นดูวนลูปดูอีกแล้วดูเสมอ
อ๋อ ดูตลอด
ใช่
ใช่แล้วครับผมก็อยากให้พี่ๆแบบ
นะครับ
ฝากติดตาม Magic Lover ด้วยนะครับผมเชื่อว่าเป็นซีรีส์ที่
ครับผม
very new very ใหม่
อ่า
เป็นอะไรใหม่ๆครับผมก็
เฮ้ย
ใช่
อยากให้พี่ๆติดตามครับ
ใช่ฮะต้องติดตามอยู่แล้วเพราะว่ากี่หมื่นฟ้าก็ทำให้เราตาดำกันมาเยอะแล้วนะครับผมนะ
อืม
<laughs> ถ้าให้เลือกมาหนึ่งฉากหรือว่าหนึ่งตอนเนี้ยเราคิดว่าฉากไหนรู้สึกแบบ perfect ที่สุด
โอ้โห จริงๆแล้วคือชอบทุกฉากชอบทุกตอนเลยครับผม ตอนที่แบบตอนที่เราแสดงใช่ไหมเราก็แบบอุ้ยไม่รู้มันจะออกมายังไงแต่พอแบบ
เออ
ออกมาแบบดูซีรีส์แล้วรู้สึกว่าโอ้โหสนุกมากๆเลย ก็ส่วนตัวผมนะครับ ผมชอบซีนหอมหัวรักหน่อยครับ เป็น ซีนที่น่ารักมากๆแล้วก็เป็นซีนที่แบบน่าจดจำ
อืม
สุดๆเลยครับ
ใช่นะฮะจริงๆใครไปดูแล้วนะผมอะแอบไปดูมาผมก็รู้สึกว่านะครับผมก็รู้สึกว่านี่น่ารักอะแค่เปิดซีรีส์มาเลยคือเขาแบบ สาดความน่ารักมาเลยแล้วมาเจอกัน
ใช่แล้วครับอืม
อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็มาจบด้วยความน่ารักดีเนาะดีปะ
ดี ดีดี
มีใครดูเกินมากกว่า10 ครั้ง มากกว่านั้นอีกเหรอ มากกว่านั้นนะครับผมก็
จริงเหรอฮะ
เรื่องต่อไปก็เร็วๆรออยากดูแล้ว
โอ้ได้เลยครับผมก็
ในสไตล์ของพี่หมื่นฟ้ากับน้องอะไรนะ
ที่รักครับ
น้องอะไรนะ
ที่รัก
น้องอะไรนะอยากรู้อ่ะพี่จำตัวละครไม่ได้พี่อยากรู้ว่าเขาเล่นเป็นอะไร
อ่าเป็นน้องที่รักครับอืม
เขาเล่นเป็นอะไรนะ เขาเล่นเป็นอะไรนะ
น้องที่รัก น้องที่รักครับ
โอ้มันยาวไปมันยาวไป เอาชื่อเลย
เอาชื่ออะไรเหรอครับ
ชื่อเลย
น้องก้องจิโร่มนตรี
ชื่อ
ว่าโอ้โห
ครับ
ไม่ต้องเอาสรรพนามเอาชื่อเลย
ชื่ออะไรเหรอครับ
ใช่ชื่อเลย
ก้อง
ในซีรีส์ในซีรีส์
อ๋อในซีรีส์
ซีรีส์
อ๋อ ที่รัก อ๋อ
แก๊งปูแดงปูแดงแก๊งปูแดงเขาเรียกชื่อกันเฉยๆทำไมพวกเราเขินกัน
เป็น
จิ้มแก้มอีกแล้ว
อ๋อน้องก้องจิ้มหูพี่เหรอครับ หูพี่มีอะไรผิดปกติเหรอครับ
ใช่ครับมันแดง
ไม่ที่เขาจิ้มดูเขาอาจจะเช็คดูหรือเปล่า
แล้วก็
ใช
ว่าช่วยกั่นเช็คดู ความน่ารักของเราไงว่ายังคงอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่า
ครับผมโอ้ยน้องก้อง อย่ามีจักรจี
อารมณ์เป็นจักรจีนะฮะอ่ะโอเคนะ
ตอนนี้ทำแบบนี้ไหมล่ะ
อ่าฝากผลงานอะไรไหมครับ
ได้
ฝากผลงานเลยนะ
เลย
โอเคครับผม
อ่ะพี่โทฝาก
อ่ะโอเคครับมาเรามาฝากผลงานกันดีกว่า เริ่มแรกเลยครับผมที่พลาดไม่ได้เลย วันที่ 30 นี้นะครับ จะมี DMD Sports Day ครับ
อ่า
ว้าว30นี้อีกไม่กี่วันแล้ววันนี้วันที่17แล้ว
ใช่แล้วครับ อีกไม่กี่วันเท่านั้นนะครับ จะได้เจอพวกเราแก๊งนักกีฬาแล้วครับผมก็ขอฝากทีม
เฮ้ย
Sunny Blue ด้วยนะครับ
ครับแล้วก็ขอฝากทีม Pink Thunder ด้วยนะครับผม
ไม่มีอะไรครับ
อยากอยู่ด้วย
เล่น เล่นมุกครับผม
คือเขาจะมีมุมความน่ารักคืออารมณ์เหมือนคล้ายๆเหมือนพี่โทกำลังจะบอกสักอย่างหนึ่งนะครับแต่น้องก็จะมีความรู้สึกว่าดูแลผมหน่อยครับ น่าติดตามอยากให้เขาเรียกว่ามีผลงานแบบนี้ให้เราชมแบบเรื่อยๆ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 ไม่หยุดไม่เบรกเลยได้ไหม
โอ้ได้เลยครับดีแบบจริงๆแล้วคือแบบอยากทำโปรเจกต์ให้พี่ๆแบบมาดูแล้วก็มาชื่นชมเยอะๆเลยครับผม
โอ้ อ่า
พร้อมชื่นชมตลอดไหม ไม่เบรกทำงานก็ดู เดินทางไปทำงานก็ดู
อืม
นะครับก่อนกลับบ้านก็ดูกินข้าวก็ต้องดู
ครับผม
นอนก็ต้องดู
นอน ไม่
อ๋อ
นอนไม่ต้องดู
ครับพวก
เอาแต่ถ้านอนอ่ะให้ซีรีส์ดูเราแทนเพราะว่าเราหลับไปแล้ว
อ๋อ อ๋อครับอยากให้แบบ พวกเรา thomaskong แบบเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆทุกคนเลยครับผมอืม
ให้นอนดึกเนาะ
ครับ
ดูซีรีส์ยาวๆเป็นกำลังใจให้นอนดึก
ดูซีรีส์ยาวๆเลยครับ
ใช่ ครับผมนะฮะอ่ะโอเคกับความน่ารักแบบนี้และที่สำคัญผมแอบเห็นตกหลุมรักคนเดิม นะครับจริงปะเพลงนี้
ครับผม เป็นความจริงในซีรีส์กี่หมื่นฟ้าครับอืม
อ่า
可愛くなれ。チュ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 したくなる理想のスキピどこですか。チュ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 夢中にさせる落ちたこなしようと。
ทำยังไงดีหมดมุกเอาแล้วไงก็เล่นเอาให้คิดไม่ทันเลยเธอหมด
No one can love you like I do. So baby, think it through.
ไม่เอา ขึ้นแทนขึ้นแทนไปเลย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 
คนไหนคนไหน
ไปเลยไปเลย
กินอะไรกินอะไรมา
กินอะไรไม่รู้แต่ที่รู้แน่ๆคือใช้
กินอะไร
3CE Fitting Mesh Cushion Cover ครับ
แล้วเราอ่ะเป็นใครเป็นคนเลือกให้เราใครเป็นคนเลือกให้อ่ะใครเป็นคนเลือกสีให้เรา
เลือกสีเหรอครับ
ใช่
เป็นน้องก้องเลือกให้ครับ ก็ผมก็เลือกให้น้องก้องครับผม
น้องก้องเลือกให้นะครับโอเคไหมวันนี้สีโอเคไหม
วันนี้ดูดีเลยครับ
ก็พี่สมหมายจะกินหมดเลยอ่ะ
น้องสมศรี ทำอย่างนี้พี่เจ็บนะ
พี่เป็นโรคกระเพาะใช่ไหม
ไม่ต้องเกรงเลยน้องสมศรี
อะไรนะแม่นะ
พี่งอนน้องอยู่
เอาไงดีอะน้องก้องก็ยังไม่หายงอนเลยอะ
พี่จะงอนไปถึงเมื่อไหร่แต่กล้องก่อนครับพี่โทรก่อนครับพี่โทรไม่คุยด้วยครับ
อ๋อ
ไม่เพราะว่าผมเป็นคนขี้อายครับแบบ จะเข้าไปทักมันก็เขินหน่อยครับ ทำตัวไม่ถูกเท่าไหร่ครับ
ไม่ได้อายคนทั่วไปใช่ไหมอายเฉพาะเขาคนเดียวเหรอ
อายครับ I love you ครับ
เฉียบ เฉียบชอบแบบนี้ดีมากนะครับ ไป 3 2 1หมดเวลา ชูคำตอบครับ อะไรนะ อ้าว เอาไม่ผ่านคำนี้ไม่ได้ประกาศนะครับผมได้นะ บิวได้นะครับเพราะว่า cushion ของเรานะครับพูดเลยว่า ติดทนไม่ fade ไม่ drop ตลอดทั้งวันเนื้อบางเบาและที่สำคัญครับสามารถเรียกว่า finish ครับต้องตอบและให้ได้คะแนนนะครับอย่าง
พี่สมหมายจะหายงอนหรือเปล่า
น่าจะหายแล้วนะดูทรงแล้วมียิ้มมาขนาดนี้
น้องสมศรีจะทำอะไรกับพี่
เอาของมาให้
เมื่อวานน้องสมศรีก็
อะไรพี่
น้องสมศรี
ครับพี่ พี่จะหายงอนหรือเปล่า
หายไปดูมือสูงขนาดนี้
อ่ะอ่ะอ่ะ
ไม่ทำงานเพราะ พี่ สมหมายนะหายงอนหรือเปล่า
เดี๋ยว
ขอใหม่อีกทีได้ไหม
ถูกไหมอ่ะ
ไปอีกรอบหนึ่ง
โดย อย่าพึ่งแป๊บนึงสองคนอย่าพึ่งแป๊บนึงสองคนอย่าพึ่งแป๊บนึงนะครับ
ทำให้พี่เขาดูหน่อย
จำไม่ได้แล้วอ่ะเดี๋ยวพี่ทำให้ดูหน่อยได้ไหม
อย่างนี้ทุกวันได้ไหม ไม่ว่าจะนานเท่าไร ตกหลุมรักเธอสักกี่ครั้ง
แล้วก็จะมีซีรีส์อีกต่อไปครับนั่นคือ Pilot เฮ้ยผมพูดอะไรนี่
หมดนะ เราก็มองแล้วนะ สรุปใครก่อนได้หรือยังพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วนะ
พร้อมแล้วครับ
โอเค สองคนพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วนะโอเค ถ้าพร้อมขนาดนี้นะครับผมเราไป10 lucky fan
เอ้ยเนียนปะเนี่ย
เขาแอบเนียนรอทำไงอะทำไงดีก็
ใช่ไหมล่ะ
ใช่ ทำโทษเขาเลย
ยกขาขึ้นหนึ่งข้าง
ฝนตกแล้วครับต้องพูดดิ
ขาขึ้นหนึ่งข้าง
แต่ว่าความน่ารัก ทำโทษอะทำโทษอยู่ทำโทษเราทำโทษเขาเราต้องทำให้เขาดูด้วย
ยืน อ้าว
เราทำโทษเขาเราทำให้เขาดูด้วยนั่นแหละ
ต้องยืนพี่โฮต้องยืน10 นาที
10 นาทีไม่ยากสำหรับน้องก้องพี่โดนทำได้เสมอ
จะพยายามครับผม
อ่ะโอเคครับผมนะฮะเดี๋ยวพยายามเดี๋ยวก่อน ความน่ารักของเราไงว่ายังคงอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่า
ครับผม
ซึ่งต้องเหมือนกันนะครับเหมือนกันนะครับต้องเหมือนกันทั้งหมดนะครับและทั้งสองคนนี้นะครับจะเป็นคนบอกว่า แฟนๆผ่านหรือไม่ผ่าน
อยากตกหลุมรักเธออย่างนี้ทุกวันได้ไหม ไม่ว่าจะนานเท่าไร ตกหลุมรักเธอสักกี่ครั้งก็ยอม Don't make me worry เธอ
ใกล้กันอยู่นั่นจี้กันอยู่นั่น ยิ้มให้กันอยู่นั่น เกมต่อไปครับเดี๋ยวเรามาเล่นกันเราจะมีการแรนดอมนะครับผมผู้โชคดี4คนนะครับโดยน้องก้องจะเป็นคนบอกว่าหยุดแล้วนะรอบนี้นะครับถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเรามาเล่นกันเราจะมีการแรนดอม
เอา ยังไงจะให้ยืนก่อน
พี่ สมหมายจะหายงอนหรือเปล่า
น่าจะหายแล้วนะตรงแล้วมียิ้มมา
น้องสมศรีจะทำอะไรกับพี่
จะเอาของมาให้
เมื่อวานน้องสมศรีก็
ไม่เขาแล้วกลัวว่าเขาถ้าเข้างานตกแล้วคือเขา
อะไรพี่
น้องสมศรี
ทำพี่ พี่จะหายงอนหรือเปล่า
หายเถอะดูมือสูงขนาดนี้
อ่ะอ่ะอ่ะหายก็ได้หายก็ได้
โอเค งั้นเดี๋ยวน้องพาพี่ไปกินขนมโอเคไหม
เฮ้ย
นี่มีอยู่ร้านนึงอร่อยมาก
ร้านอะไรนะครับ
ไปไปไปเดินมานี่
ใช้เฟรมพี่
ร้านอยู่ฝั่งโน้นชื่อ thomaskong
อ๋อ
แต่ว่า ร้านนั้นน่ะ วันนี้ปิดพอดีไปฝั่งนี้ก่อนไหมกล้องโทมัสเปิดอยู่ฝั่งนี้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ ร้านนี้ ร้านนี้ไม่กิน
ทำไมอ่ะร้านนี้
ไปกินร้านนี้
มันปิดพี่
โอ้โห ปิดล้อเปิดก่อนเดี๋ยวเราไปอุดหนุนกันนะฮะโอเคปรบมือ แฟน 20 lucky fan
เอ้ยเนียนปะเนี่ย
เขาแอบเรียนเราเอ็นดูเวอร์นะครับกอดกันอีกแล้วอ่ะ ทำไงดีไปที่ไป create look แล้วก็เลือกสีได้แล้วนะฮะมีทั้งหมด8เฉด เรียบนะครับ thomaskong 3CE PEARLfect Cushion นะครับไหนลองที่ของน้องก่อนนะ3 2 1 2เรียบนะครับ thomaskong 3CE PEARLfect Cushion thomaskong 3CE PEARLfect Cushion เย้ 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 เอาอีกเอาอีก
เฮียกล้องหรือน้องกล้อง แล้วแต่วันแล้วแต่วันโอเคพี่โทร้อนหน่อยให้หน่อยได้ไหม พี่โทร้อนหน่อย